เซไตคะหนูจำฮิรางานะกับคาตาคานะได้แล้ว ต่อไปเรียนอะไรดีนะคะ จริงๆแล้วตาม step เราก็จะต้องเรียนอักษรที่เรียกว่าคันจินะคะ ก็คือเพราะมันมีแค่ 3 เซตเนาะ ก็คือฮิรางานะ คาตาคานะ แล้วก็คันจิ มันต้องเรียนตาม step แบบนี้นะคะ แต่ยั้งก่อนค่ะ ยั้งก่อนนะคะ ก่อนที่หนูจะข้ามไปเรียนคันจิ เซไตอยากให้หนู test ตัวเองก่อนนะคะ test ตัวเองจริงๆก่อนว่าเราสามารถเขียนฮิรางานะกับคาตาคานะได้แบบคล่องปรื๊ดคล่องปรื๊ดหรือยังนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เซไตจะพูดประโยคนึงนะคะ ตั้งใจฟังดีๆนะ 今年旅行したいんだけど、どこに行こうかな。アメリカ、韓国、中国、どこにしようかな。ไม่จำเป็นต้องฟังเซไตรู้เรื่องนะ แต่เสียงทุกเสียงที่ลอยมาที่เราได้ยิน เราฟังปุ๊บ เราต้องสามารถเขียนเป็นฮิรางานะหรือคาตาคานะได้ทันที ถ้าเราฟังเซไตแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย หึ หึ คะ คังโกกุ เขียนไงอะ เขียนไงอะ ถ้าเรายังเป็นแบบนี้นะ ยังไม่ต้องไปเรียนคันจิลูก เขียนฮิรางานะกับคาตาคานะให้คล่อง แล้วในระหว่างนั้นเนาะ อยากให้ฝึกพูดหรือว่าฝึกใช้สำนวนที่เรียกว่าสำนวนสำเร็จรูป ก็คือสำนวนที่มาเป็นเซตเซตตายตัวเนาะ ท่องไปพูดให้คล่องนะ พอพูดคล่องปุ๊บ เขียนให้คล่องไปด้วยกันก่อนนะ เรื่องของการเรียนคันจิอะเรียนตอนไหนก็ได้นะ แต่อย่าลืมว่าฐานของฮิรางานะกับคาตาคานะจะต้องคล่องก่อน ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะงงค่ะลูกนะ เดี๋ยวมันจะงงเนาะ ไปทีละเรื่องนะ ไปทีละเรื่องนะคะ แล้วก็ในระหว่างนี้อยากให้นอกจากเรียนสำนวนสำเร็จรูป อยากให้เสริมเรื่องของคำศัพท์พื้นฐานนะคะ คำศัพท์ง่ายๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ฝึกเขียนไปให้คล่องนะคะ พอเราคล่องแล้วเราก็ค่อยเริ่มไปเรียนต่อยอดในเรื่องของตัวอักษรที่เรียกว่าอักษรคันจินะคะ